จะเรียน
อ่ะถึงคราววางระเบิดกันละข้างหลังมีห้าแผ่นป้ายดูสิครับว่าจะเลือกให้ใครบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ เครื่องสำอางอารอนค่ะ เครื่องสำอางอารอนยาสีฟันสมุนไพรห้าชนิดเฮอร์บริกค่ะพี่เด๋อพี่เด๋อมา
ไอเด๋อของมึง
อ่าบลิสค่ะบลิสให้ใครดี เอาบลิสให้คุณแดนนี่
ครับผม
พายสะอาด
อายิโนะทาการะ
คาระผงชูรสแท้ เอ็ม เอส จี ตราภูเขา เอาเองเอาเอง
สมุนไหล
คำว่าเอาเองนี่ฟังแล้วไง ฝรั่งงงนะเอาเองผิวหน้าใสใช้สกาแคร์ก็ต้องเป็นของ
ของใครครับ รู้แล้วหมดแล้วล่ะ
เริ่มเปิดกันเลยดีกว่า เราไปเริ่มจากเครื่องสำอางอารอนนะ มีน้องๆบอกว่าอยากจะดูสกาแคร์ดูที่ว่าจะผิวหน้าใสจริงหรือเปล่า
ดูสิสิวไม่มีเลยผม
เออ
เกลี้ยงเกลาเชียว
นะอ้าวคนนี้ของคุณเทพค่ะ ของคุณเทพมีหนึ่งเท่านั้นค่ะต่อด้วยบเลส
ของแดนนี่แดนนี่ยืนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดให้ตัวเอง ว้าวจับ อย่างนี้สบายใจยังพี่ยัง สบายใจอย่างนี้นะว้าว
คุณแดนนี่มีหนึ่งเท่านั้นค่ะ
เอาละ
ด้วย
พี่มัม
แจมแน่
ของคุณเพชรพายวงคำเหลาว้าวจังไม่ก็
ป้า ป้า
แม่สองขยักมีมาตลอด
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ
ทั้งหมดเหลือเจ็ด
เหลือคุณเด๋อ
ทำไม
เหลือคุณเด๋อกับน้องดาเนี่ยยังมีอีกตั้งสิบลูกไอ้เนาะ
เนี่ยนี่ของใคร
ดูของน้องดาดูของน้อง
แลก
ดา
แลกกันไหมอ่ะ
ดูของพี่สีนวลน้องก่อน
อ่า
สีนวล
นี่ยิ้มแย้มมาที่หน้า แหมตั้งใจเหลือเกิน
ใช่ไหม สี่ แหมเนี่ยโบนี่รู้สึกขวัญอ่อนจริง เดี๋ยวก่อนอันนี้ใครเลือกให้อ่ะ
เลือกเองก็แหละนี่ไงอันนี้เอาเอง
เออ แต่ของอันที่สามลูกก็ต้องเป็นของคุณเด๋อค่ะ
ยาสีฟันสมุนไหล
สมุนไพร
สามลูกของคุณเด๋อค่ะ โอ้
แหมน้องดาโชคดีที่สุดเลยนะครับ
ตาย วันนี้ดารารับเชิญของเราน้องดาโชคดีสุดเลยนะคะมีถึง มีถึงเจ็ดลูกนะคะคุณหม่ำมีสองคุณเด๋อมีสามคุณแดนนี่มีหนึ่งคุณเท่งมีหนึ่งคุณตั๊กมีหนึ่ง
คุณดา
ใจเหลือเกิน
คุณดาล่ะ
ไป เอาเป็นว่าตอนนี้เราพักกันแป๊บดีกว่านะคะเดี๋ยวจะรู้ว่าวันนี้น้องดาซึ่งมีถึงเจ็ดลูกจะโดนหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
น้องก็บอก เอส พี เสียงดังฟังชัด
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดพัน เอส เอ็น พี Delivery หนึ่ง สอง
ถึงแม้จะมีอันเดียวก็เสียวได้ อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับเพราะมีบวก
บวกด้วย ต่อเลยค่ะ ตาแน่เลยลองที่พรสหน่อยน้ำปลาแท้ตราทิพรสหนึ่ง สอง
เดี๋ยวบอกบอกคุณประเสริฐก่อน ว่าคุณหม่ำโดนเท่านี้ไม่ได้เพราะถือว่ารวมกัน
คุณเออ อาน้องดาต้องเลือกสลักระเบิดอันไหนดี
ไป
เบอร์อะไรดีครับ
เบอร์สองค่ะ
ไปหัวหน้าเข้าคอก
หมานะไม่ใช่คน เฮ้ยคนนี่
เบอร์สอง
พร้อมหรือยังครับ
มา นับพร้อมๆกัน
เอาละครับตามพร้อมกันครับหนึ่ง สอง
อ่ะ
สบายแล้วเราสบายแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
โชคดีโชคดี
โอ้โชคดีผ่านไปอ้าวต้องเลือกต่อแล้วค่ะต้องเลือกต่อแล้ว ออยปกป้องสิทธิ์
เรียบร้อยสองชั้นด้วย
หาเพื่อนเข้าไปอีกคนหนึ่ง
พี่อยากเข้าจังเลยภาพ
อีกหนึ่งแผ่นป้ายคุณดาอะไรดีครับ
ห้าค่ะ
ไปฉันไปด้วยคนไปไปคนไปฉันไปด้วยคน
อ่ะ
ไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นแล้ว ไปใหญ่ ยอมฉันยอมทุกอย่างเลย จะเพราะอะไรฉันไปด้วยคน
อ่าเชื่อเชื่อเชื่อทุกครั้งเลยเนี่ย เบอร์ห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้า เอาน้องดาเข้าไปใช่ไหม พร้อมนะคะ
เอาละเตรียมตัวแล้วครับนับถอยหลังพร้อมกันหนึ่ง สอง
ช่างเอ่ยพูดจริงใช่ไหม ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ
แจ๋วมากแจ๋วมาก
ทองมาแล้วทองทอง
รับทองคำไปหนึ่งบาท
เลือกต่อเลย
โอ้โหลุ้น
เลือกต่อเลย อ๋อฉลาม ฉลามบกสู้ชีวิต
ขอนำบัตร
ใครเอ่ย
นำบัตรใบเดียวใบเดียว
หนึ่ง สอง
สองใบฝากเขาด้วย
บวก
มีบวกมีบวก
บวก บวกต้องเลือกอีกค่ายนึงค่ะ
ตา
กลางแปลงรับไหมครับพลิกกลางแปลงรับไหม
โทรศัพท์เคลื่อนที่เวิลด์โฟนพันแปดดิจิตอลค่ะ
ไปฉันไปด้วยคนไปไปคนไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นแล้วก็อยู่กันไปได้ย ยอมฉันยอมทุกอย่างเลย แต่เพราะอะไรถึงไปด้วยคน
อ่ะเลือกเลย
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ไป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  เราเป็นมั่วเราเป็นมั่ว ไป
สำหรับเหตุการณ์สยองคู่
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
เบอร์หนึ่ง พร้อมแล้วครับเริ่มนับหนึ่ง สอง โอ้มาเถอะนะอะไร เร็วๆอย่าช้าแม่ขาหัวใจมันมาเร็วๆขยุกลุกขยับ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 ออกมาไวไว
แรงมากแรงมาก นี่อ้าว เอ๊ะ
ขอน้ำเปล่าสามใบสามใบสามใบ
เอาละค่ะสำหรับคุณประเสริฐดอกบัวที่ทายว่าคุณหม่ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าเข้าไปสองคน
บวก
เสียดายที่สักคนเดียวครับเฉลย
ถือว่าบวก เลย เลยก่อนนี่ เอาละค่ะขอบคุณอีกทีสำหรับน้องดาชฎาพรรัตนากรค่ะ และขอบคุณวงยูนิตี้